สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life
Wow บันเทิง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Wow Bunthoeng สาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายนะคะ พบกับฟางข้าวอีกเช่นเคยค่ะ เอาล่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเป็นวันศุกร์ before Valentine นะคะ แน่นอนว่าการแต่งตัวของฟางก็ต้องต้อนรับเทศกาลกันนิดนึงนะคะ เผื่อว่านะคะแอบจะไปปาร์ตี้อ่าปาร์ตี้สละโสดหรือปาร์ตี้โสดก็แล้วแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะคงจะเตรียมตัวออกไปปาร์ตี้กันแล้วละค่ะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปปาร์ตี้กันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนเลยดีกว่าค่ะกับช่วง ว้าวอัปเดต ว้าว อัปเดต
คอลลาเจนปลาแซลมอน ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าคอลลาเจนอื่นถึง สิบ เท่า
สำหรับช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย d e f l a r Collagen จากปลาแซลมอนค่ะ เอาล่ะสำหรับวออัปเดตนะคะ ข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะ ยังคงติดตามถึงประเด็นดราม่านะคะ เพื่อนซี้บัญชีเดือดค่ะ ระหว่างคุณโยยศวดีแล้วก็คุณบีน้ำทิพย์เนี่ยนะคะ โอ้โห แน่นอนว่าโอ้โหโต้กลับอย่างเมามันกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้หลังจากที่เราเนี่ยนะคะเมื่อหลายวันก่อนได้นำเสนอในแง่มุมของคุณโยยศวดีนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณบีก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ หลากหลายประเด็นเลยทีเดียว แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ นี่นะคะ เราเผอิญเราไปเจองานหนึ่งพอดีค่ะสำหรับคุณบีนะคะ ยังคงเป็นประเด็นมหากาพย์แห่งความดราม่ากันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับศึกเกาเหลาเพื่อนซี้บัญชีเดือดของสองนางแบบสาวค่ะ คุณบีน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็คุณโยยศวดีค่ะ ที่เริ่มต้นขึ้นจากตัวเลขในบัญชีธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ก่อนต่างฝ่ายจะออกมาซัดข้อมูลใส่กันด้วยการตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อเนี่ยนะคะ จนสุดท้ายค่ะเรื่องราวทั้งหมดก็กลายมาเป็นศึกเพื่อนตัดเพื่อนที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอจุดจบสักทีค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยนะคะทางฟากของสาวบีน้ำทิพย์เนี่ยนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวได้เปิดเผยนะคะว่าปมปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณโยยศวดีนะคะคาดว่าภายในเดือนนี้ทุกอย่างจะต้องมีผลสรุปออกมาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทนายของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะได้เข้าไปคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าถึงวันสุดท้ายของคุณบีเองก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าเข้าไปคุยเองนั่นเองนะคะ พร้อมกับยืนยันด้วยนะคะว่าตนเองนั้นนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจแอนตี้แต่อย่างใดค่ะ หากถูกอีกฝ่ายดำเนินคดีเรื่องนี้จริง ก็จะยินดีฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณบีกันค่ะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ายังไงเดือนนี้มีผลสรุปแน่ๆค่ะว่าจะยังไงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวภายในเดือนนี้คงอัปเดตให้ฟังอีกทีค่ะอ๋อตอนนี้ทนายกับทนายสองคนไปคุยกันค่ะแต่ว่าบียังไม่ได้อัปเดตเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งเริ่มเริ่มคุย ทนายเขาทนายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วทางบีเป็นคนแจ้งเขาไปก่อนว่าเราจะเอาทนายเขาไปคุยนะให้เขาเขาอะหาทนายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุยกันเองคงถึงวันที่คุยเรื่องเอ่อเซ็นปิดบริษัทนะคะอันนั้นก็คือก็คงก็คงต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุยในที่นี้คือไปคุยเรื่องปิดแค่นั้นเองค่ะ
เรื่องเพจแอนตี้เขาบอกว่ามันเป็นพนักงานเก่าๆของโยบีที่แบบว่า
เอาหลักฐานมาให้เรา
เอาหลักฐานเป็นคนเอามาให้พี่บีในการ
ไม่ไม่ออกความเห็นค่ะไม่เกี่ยวจริงๆค่ะเรื่องเพจแอนตี้ไม่ต้องถามบีเลยเพราะว่าบีไม่มีส่วนร่วมจริงๆค่ะ
คือเพจแอนตี้ก็คือแบบว่าเขาจะดำเนินคดีเราด้วย
ดำเนินคดีบีอืม ถ้าไม่ใช่บีบีฟ้องกลับได้นะเออเอาจริงคือก็ถือว่าหมิ่นประมาทบีได้เพราะว่าบีบอกแล้วว่าบีไม่เกี่ยวนะคะ
มาต่อกับอีกหนึ่งสาวค่ะ เหมือนว่าช่วงนี้นะคะสาวจักจั่นอคัมซีริค่ะกำลังจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับน้องแมวนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยชื่นชอบค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กำลังเปิดธุรกิจใหม่เป็นคาเฟ่แมวค่ะ นอกจากจะมีอาหารเสริมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเป็นเพทคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แมวด้วย ขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างตึกอยู่ค่ะ เรียกได้ว่ากับธุรกิจนี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยทุ่มเทเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยนะคะ เรื่องที่มีข่าวว่าเธอเนี่ยทำร้านนะคะ เป็นคาเฟ่แมวตามกระแส เพราะว่าตัวเองนั้นชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องที่มีคนแอบอ้างว่าเป็นแฟนของเธอนั้น แล้วก็หลอกขายโทรศัพท์มือถือแล้วชิ่งไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าไม่ได้ได้เอ่อไม่ได้มีการตามเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าได้ยินว่าผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้เงินคืนนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ทำให้สาวจักรจันทร์เสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
กลูต้าบีไวดีท็อกซ์ทำอาหารเสริมนะคะ ก็จะทำเอ่อเปิด cat cafe ค่ะ ด้วยความที่เราชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เห็นว่าเออโอเค มันก็น่าจะเหมาะกับเราด้วย ก็แถวเส้นบ้านเรายังไม่มีก็เลยเปิด ค่อนข้างไปได้สวยไหมคะกับธุรกิจนี้ กำลังกำลังก่อสร้างตึกอยู่ค่ะ เมษานี้ทุ่มเต็มที่ค่ะ แค่ค่าแมวก็เยอะแล้ว เพราะว่าเป็นแมวที่ได้รางวัลประกวดสายพันธุ์มาค่ะสำหรับเรื่องที่ถูกแอบอ้างว่าว่ามีคนเป็นแฟนจัดแล้วไปขายสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ติดตามข่าวเลยค่ะ แต่ล่าสุดที่รู้ก็คือ ยังไม่ยังไม่ผู้เสียหายยังไม่ยังไม่ได้รับการคืนเงินอะไรเงี้ย ก็เขาก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีกันอยู่ใช่ค่ะ ทำให้เราเสียหายเยอะมากน้อยแค่ไหน ก็เสียหายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็มีคนที่เชื่อบ้างเหมือนกันที่แบบโอนเงินไปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องฮือฮากันไปใหญ่ค่ะ เมื่อพระเอกสุดแซ่บอย่างอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ ถ่ายคลิปตัวเองเดินจับเป้าถึงแม้ว่าจะเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ยกใหญ่ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าทำตัวไม่เหมาะสมค่ะ งานนี้เนี่ยนะคะ เจ้าตัวเลยต้องออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนค่ะว่า ยอมรับว่าที่ทำนั้นตั้งใจประมาณนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้คิดมากนะคะ มันเป็นแค่วิดีโอฮาๆมากกว่า ถ้าใครว่าไม่เหมาะสมก็คิดมากเกินไป ร่างกายของเราก็เห็นมาเยอะแล้วนะคะ กับคลิปแค่นี้เอง พร้อมกับบอกว่านะคะ เร็วๆนี้จะได้ติดตามผลงานเซ็กซี่ของตนเองอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนซีรีส์เรื่องแกล้งจุ๊บนั้นนะคะ เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ขอพูดอะไรค่ะ เพราะว่ายังคงติดเรื่องของลิขสิทธิ์อยู่นะคะ ไว้พร้อมทีเดียวแล้วจะออกมาบอกกันอีกที เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหนุ่มอนันดากันค่ะ
กับกีฬาสีของเพื่อน แล้วก็มันก็มีอันนี้มันตลกดีก็เลย ก็เลยลงแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกฮะคิดคิดเยอะคิดมากก็เห็นมาทั้ง ทั้งประเทศเลย <laughs> แค่นี้จะ เมื่อไม่นานนี้เองก็ได้ไปถ่ายงานมาที่เขาเขาบอกว่า อยากให้ผมโชว์หุ่นนั่นนี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกในแบบเป็นปีแล้วมั้งที่แบบต้องกลับไปฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวรอดูกันได้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตยังยังยังไม่ใช้ชื่อนี้แล้วกันฮะชื่อทางการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแถลงเร็วๆนี้แต่ว่าคือมันจะมีเรื่องชื่อเรื่องลิขสิทธิ์ รายละเอียดตรงนี้ที่มันคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่าให้ฟังแต่มันก็มีมีเรื่องตรงนี้อยู่ด้วยฮะ
มาต่อกับอีกหนึ่งสาวค่ะที่เป็นประเด็นแทบทุกวันนะคะ สาวมินพิชยาค่ะยืนยันว่าไม่มีปัญหากับพี่นิดอรพันธ์ผู้บริหารค่ายโพลิพัสนะคะ หลังจากที่เธอนั้นรับเล่นเรื่องบ้านทรายทองค่ะ เธอยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสำหรับเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของทางช่องนะคะ ซึ่งได้เข้าใจกันทุกฝ่ายแล้วค่ะ พร้อมกับยืนยันไร้ปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เธอนะคะปฏิเสธกรณีที่เลือกรับงานเพราะว่ากลัวโดนแย่งงานค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้สึกน้อยที่ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ เธอยังบอกอีกด้วยค่ะว่าตอนนี้กำลังเตรียมฟิตหุ่นนะคะ เพื่อถ่ายหนังสือแนวเซ็กซี่อยู่ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะเธอมองว่าเป็นเรื่องศิลปะ แต่ว่าการถ่ายในครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่โป๊อย่างแน่นอน แต่เธอก็ยอมรับค่ะว่าการถ่ายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เป็นการถ่ายที่เซ็กซี่ที่สุดสำหรับเธอค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
อะไรเลยค่ะ ซึ่งผู้ใหญ่คุยกันทุกฝ่ายแล้วก็เข้าใจกันหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราค่ะ เพราะว่าในเมื่อช่องเลือกให้มาลงละครฟอร์มนี้เราก็ต้องเล่นอันนี้ให้ดีที่สุดก่อนมินไม่ได้เป็นคนตัดสินใจค่ะ ก็ตอนแรกก็มีข่าวออกมาว่าไม่อยากเล่นกับพอร์ชสักพักก็บอกว่า ไม่อยากร่วมงานอะไรเออก็มีหลายข่าว แต่ว่ามินก็ชี้แจงมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าว่าผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจจริง ๆ ไม่น้อยเลยค่ะ ไม่ไม่มีผลเลยค่ะ
ฟิตหุ่นหนักขนาดนี้มีโปรเจกต์อะไรทำอะไรพิเศษ
อ๋อเสร็จไปแล้วก็ก็มีการถ่ายไปแล้วค่ะ ก็น่าจะได้เห็นเร็วๆนี้เป็นปกหนังสือเล่มหนึ่งจริง ๆ ก็เป็นเซ็กซี่อะนะ แต่พอมินถ่ายแล้วดูสปอร์ต <laughs> แต่ไม่โป๊แต่ไม่โป๊มันเป็นแบบศิลปะเซ็กซี่ที่สุดที่เคยถ่ายมา
นี่แค่เพียงช่วงแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่ค่ะ ว่าอัปเดตในช่วงที่สองนะคะ ยังมีข่าวบันเทิงเก๋ๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกค่ะ
บันเทิง
ว้าว อัปเสนับสนุนโดย มูนไวท์ มหัศจรรย์ผิวขาวใสอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยมูนไวท์ค่ะเอาล่ะนะคะอย่างที่เราได้เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยเรามีข่าวเก๋ๆนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์กันด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะไปเข้าข่าวความรักนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกับสาวคนนี้เลยดีกว่านะคะสาวจ้าจ๋าพิมรตาค่ะตอนนี้ก็หลังจากที่เธอเนี่ยนะคะโพสต์ภาพใน ไอ จี เป็นบทแผ่เมตตาโอ้โหหลายคนเนี่ยคิดแล้วนะคะว่าเอ๊ะเหน็บใครหรือเปล่าพาดพิงถึงใครหรือเปล่างานนี้เธอออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ นี่แหละค่ะสาวจ้าจ๋าพิมรตานะคะออกมาชี้แจงกรณีโพสต์บทแผ่เมตตาลงใน ไอ จี นะคะเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าเป็นเพียงแค่การบอกบุญเท่านั้นนะคะยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะเหน็บใครค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยนะคะเธอก็ไม่ได้ซีเรียสที่หลายคนเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะจะเป็นการเหน็บสาวหนิมค่ะส่วนความสัมพันธ์นะคะระหว่างเธอกับคุณจิ๊บวสุนั้นนะคะก็ยังคงเป็นเพียงพี่น้องกันนะคะพร้อมกับยอมรับด้วยค่ะว่าฝ่ายชายนั้น take care ดูแลดีนะคะแต่สถานะตอนนี้ของเธอเนี่ยนะคะก็ยังโสดสนิทไร้หนุ่มคุยค่ะส่วนวาเลนไทน์นี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าแห้งเหี่ยวจ้า
แล้วคงเปิดมาเล่นโซเชียลอินสตาแกรมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเห็นข้อความที่จ๋าโพสต์ไปบางทีอาจจะช่วยเขานอนหลับได้ จริงๆเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าอยากลงหลักสวดมนต์เนี่ยให้ครบทั้งแผ่เมตตาอิติปิโสพาหุงพอลงปุ๊บก็มีกระแสตกใจมาจ๋าก็เลยเอ๊ะ หรือว่าเรื่องนี้มัน sensitive อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงบทสวดมนต์ต่อค่ะแต่ไม่ใช่แนวที่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครเลยอยู่แล้วอะค่ะจ้าจ๋าคิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆแต่ไม่คิดว่าจะต้องมองในในแง่ร้ายอะค่ะจ้าจ๋ารู้สึกว่าถ้าเราลงแล้วเราลบเนี่ยมันเหมือนกับเจตนาดีที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะบอกสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็จะถูกลบไปเพียงเพราะว่าความคิดในอีกด้านมุมหนึ่งอะค่ะพี่จิ๊บเขาเป็นคนน่ารักนะคะเขาเป็นคนชอบ take care ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจ้าจ๋ามองไว้ว่าน่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องค่ะ โสดค่ะ โอ้ยวาเลนไทน์นี้แห้งอะค่ะ
อพอเข้าถึงวันวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยนะคะก็ต้องหาข่าวเกี่ยวกับคู่รักมาฝากกันบ้างค่ะเป็นคู่รักที่คบกันมานานหลายปีค่ะแต่เพิ่งจะมีผลงานร่วมกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับคู่ของสาวแต้วนะคะณฐพรที่ควงแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มต้นเนี่ยนะคะถ่ายแบบคู่กันครั้งแรกค่ะโดยที่สาวแต้วเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าก็เป็นการถ่ายแบบด้วยกันเป็นครั้งแรกนะคะคอนเซปต์ก็จะเป็นหวานๆใสๆเจ้าตัวก็บอกว่ามีเขินนิดหน่อยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นจะออกแนวเป็นเพื่อนๆกันมากกว่าค่ะก็ไม่ค่อยได้มีการจ้องตากันสักเท่าไหร่นะคะส่วนเรื่องการ train ในการถ่ายในครั้งนี้เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็เพราะว่าหนุ่มต้นเนี่ยนะคะมีพื้นฐานอยู่แล้วบ้างก็มีการปรับจูนกันนิดหน่อยก็เป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะแล้วเมื่อไม่นานมานี่ค่ะก็เพิ่งผ่านวันเกิดของเธอไปนะคะเจ้าตัวก็เล่าให้ฟังนะคะถึง วินาทีที่แฟนหนุ่มเนี่ยนะคะเซอร์ไพรส์นะคะซึ่งก็ได้มีการไปทานข้าวกันพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยนะคะก็ได้มอบแหวนเป็นของขวัญไว้ให้ติดตัวนั่นเองค่ะซึ่งมูลค่าเนี่ยนะคะก็ไม่ได้แพงมากแต่เธอบอกว่าแต่ถ้าหายก็เสียดายอยู่นะอ่าส่วนของขวัญจากแฟนคลับนะคะก็ได้มีการทำคลิปให้ค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนุ่มต้นนะคะเป็นคนสุดท้ายที่อ่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในคลิปนะคะซึ่งวันเกิดของเธอในปีนี้สาวแต้วก็ไม่ได้ซื้อของขวัญให้กับตัวเองค่ะขอเพียงแค่สุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นครั้งแรกที่แบบได้ถ่าย magazine ด้วยกันเลยหวานหวานใสๆวัยรุ่น ฮอร์โมนวัยวาวุ่น ก็เขินนะคะ เพราะว่าปกติเวลาถ่ายด้วยกันก็จะเป็นแบบแนวแบบเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีจ้องตาสวีทหวานอะไรเท่าไหร่เลยจริงๆเขาก็เคยถ่ายก็ไม่ได้ train อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะแบบห่างหายไปสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนั้นก็มีจูนๆตอนแรกๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปไปได้ด้วยดี ก็ให้เป็นเอ่อเป็นจิวเวลรี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นเป็นแหวนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็แบบเหมือนเอาไว้ใส่ติดตัว เป็นราคาที่หายก็เสียดายอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นน้องแฟนคลับเขาก็ไปแบบถ่ายคลิปคนที่แบบเรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายคนนี้ก็เป็นคนปิดท้ายเลยแล้วก็แบบอุ้ยได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้แบบอยากได้จริง ๆ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยซื้อทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เอาแบบขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง happy มาจะได้มาทำงานเต็มที่ดีกว่า
มาต่อกับนางเอกใจบุญนะคะที่อยู่ๆก็มีภาพนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจค่ะแล้วก็แฟนหนุ่มติดยศสารวัตรหมีนะคะหลุดออกมาให้เห็นนะคะโดยภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพที่สารวัตรหมีเนี่ยนะคะบรรจงสวมแหวนให้สาวแพนเค้กเลยทำให้หลายคนเนี่ยนะคะเข้าใจว่าเป็นพิธีงานมั่นของทั้งคู่หรือเปล่าแต่สืบไปสืบมาค่ะที่ไหนได้เป็นแค่งานอีเวนท์ที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะรับไว้นั่นเองค่ะงานนี้เล่นเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่นะคะตกอกตกใจกันเลยทีเดียวค่ะนึกว่าจะมีข่าวดีแบบสายฟ้าแลบอีกคู่ซะแล้วล่ะนะคะสำหรับคู่นี้เราก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปละค่ะ มาต่อกับอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะมาถึง เอ่อเรียกได้ว่าต้องจิกหมอนกันเลยทีเดียวค่ะเมื่อเห็นภาพของคู่จิ้นสุดฮอตอย่างคุณอเล็กธีรเดชแล้วก็นางเอกสาวรุ่นพี่นะคะคุณจอยรินานีค่ะเพราะว่าล่าสุดทั้งคู่ได้โพสต์ภาพลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะขณะบินลัดฟ้าไปเที่ยวไปเที่ยวตะลุยแดนปลาดิบค่ะพร้อมกับสวมสวมชุดกิโมโนซึ่งเป็นชุดประจำชาติประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยนะคะพากันเดินเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในย่านเมืองโตเกียวค่ะแบบว่าน่ารักไม่แพ้กับที่เป็นคู่รักกันเลยทีเดียวค่ะงานนี้นะคะใครที่ติดตาม ไอ จี ของทั้งคู่อยู่เนี่ยนะคะก็คงจะฟินไปตามๆกันเลยละค่ะนี่แหละค่ะนี่เป็นภาพใน ไอ จี เลยนะคะโอ้โห มาต่อกับอีกหนึ่งนางเอกอ่ะหนึ่งเขาเรียกว่านักแสดงเด็กนะคะ อย่างน้องอินนัทนิชานะคะ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยได้โตเป็นสาวแล้ว น่ารักเอาการเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เพิ่งจะเปิดเผยควงแฟนหนุ่มหนุ่มพีพีรพัฒน์นะคะ ดวงรุ่งดวงใหม่ของโพลิพัสค่ะ เปิดตัวโดยที่เผยนะคะว่าเตรียมแบ่งเวลาหวนรับงานละครค่ะ แฟนๆก็เตรียมเฮกันได้เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะน้องอินก็อย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะคะฉายาน้องอินเก๊กฮวยที่เป็นเสียงร้องชักแงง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 ในโฆษณาเมื่อในอดีตเนี่ยนะคะ ตอนนี้เจ้าตัวก็บอกว่าคิดถึงงานในวงการบันเทิงมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังแบ่งเวลาจากการเรียนมารับงานละครแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวก็ยังได้ควงแฟนหนุ่มนะคะคือหนุ่มพีพีรพัฒน์นักแสดงหน้าใหม่ของทางค่ายโพลิพัสค่ะ มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วย โดยที่ไม่หวั่นกระแสว่าจะมีกระแสแอนตี้ที่เธอนั้นมาเปิดตัวแฟนอายุเพียง สิบแปด ปีนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายนั่นเองค่ะ อืม ไม่น่าเชื่อนะคะว่าโตมาขนาดนี้จะสวยนะคะ มีแววว่าเป็นนางเอกในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าข่าวช่วงหลังๆเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะคะ ฟังก็อิจฉาตาร้อนเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ที่เป็นทั้งคู่จิ้นเอ่ยคู่รักกันจริงๆเอ่ยหรือว่าคู่สุดท้ายนะคะน่ารักทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราพักความหวานไว้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากวางกิมีเรื่องราวอมยิ้มมาฝากกันสักครู่เดียวค่ะ
Wow Bunthoeng Wow Bunthoeng
กลับมา Wow Bunthoeng นะคะในช่วงสุดท้ายนะคะ อย่างที่เราบอกกันไว้ว่ากวางกินั้นมีเรื่องอมยิ้มอมยิ้มนะคะ แน่นอนว่าวาเลนไทน์แบบนี้ต้องเป็นเรื่องราวอมยิ้มเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างแน่นอน แต่ว่าจะเป็นความรักระหว่างใครกับใครนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกวางกิกันเลยค่ะ
ว้าว อมยิ้ม
สูตรมหัศจรรย์ การล้างหน้าก็เท่ากับบำรุงผิวในขั้นตอนเดียว
สวัสดีครับ กลับเข้าสู่ช่วง ว้าว อมยิ้มครับ เพราะอมยิ้มวันนี้สนับสนุนโดยโพลิคุมูดโฟมครับ แล้ววันนี้เรื่องราวความรักที่คุณฟังได้บอกไปนะครับก็คือเป็นเรื่องราวความรักของระหว่างคนกับสัตว์นั่นเองครับ ซึ่งเรียกว่าดูแล้วก็จะต้องอมยิ้มเพราะว่ามันน่ารักจริงๆแหละครับ นี่แหละครับมาดูกันที่คลิปแรกกันนี้เลยนะครับ น้องสองคนนี้แหละครับ เดินเข้าไปที่กรงสวนสัตว์แห่งหนึ่งครับ แล้วก็ไปยืนเล่นกับเจ้าสิงโตตัวนี้แหละครับ
Get him, Jaden, get him.
ดูเหมือนว่าเขาก็จะเล่นด้วยนะครับ เจ้าสัตว์ตัวนี้นะฮะเป็นภาพน่ารักมากเลยนะครับอ่ะ คลิปต่อไปครับเป็นหนูน้อยคนนี้แหละครับ กับเจ้าสุนัขสองตัวนี้ครับ เหมือนกำลังที่จะเพิ่งจะหัดเริ่มหัดคลานได้นะฮะน้องหนูคนนี้ และเจ้าสุนัขสองตัวนี้แหละครับ ก็มาช่วยคลานเป็นเพื่อนเล่นกับน้องไปแหละครับ โอ้โห น่ารักจริงๆนะครับอ่ะ มาถึงคลิปนี้ครับ เป็นคลิปของสองสุนัขไซบีเรียนเหมือนกันครับ ที่พวกเขาจะมาร้องเพลงให้เราฟังกันครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูหน่อยดีกว่าครับ นี่เลยครับ อาจจะฟังดูไม่เป็นเพลงนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเสียงร้องเพลงจากสุนัขสองตัวนี้นะ ชื่อคลิปแบบนี้นะครับ โอ้โห น้องหมาเองก็มีอารมณ์สุนทรีนะฮะ ชอบร้องเพลงเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาดูกันที่คลิปต่อไปครับ อันนี้เป็นคลิปของเจ้ากวางนี้นะฮะ ลงไปติดอยู่ในบ่อของหิมะเนี่ยนะครับ โอ้โห คงจะหนาวน่าดูนะ เป็นกวางแถบโน้นนะฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นี่แหละครับ มาช่วยลากขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นความรัก ระหว่างคนกับสัตว์นะที่ช่วยเหลือกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าลงไปติดอยู่นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ท่าทางก็จะหนาวมากนะฮะ แต่ในที่สุดก็ช่วยเหลือเจ้ากวางตัวนี้ขึ้นมาได้ครับ ดีใจด้วยที่ขึ้นมาได้นะครับ
ใช่ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักเออไปเจออะไรแบบนี้นะคะ
ใช่
เพราะว่าเออแต่แปลกเนาะเวลาสัตว์เวลาอยู่กับเด็กอะเหมือนกับเขาจะเข้าใจใน
อืม
moment เด็กแล้วเขาก็พยายามจะเป็นเพื่อนเล่นให้กับเด็กเนาะ
เขาคุยกันรู้เรื่องด้วยนะ
อืมคุยกันรู้เรื่องอ่ะ
น่ารักนะครับ นี่คือความสนุกความน่ารักที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันจันทร์หน้ากลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ วันเสาร์นี้วันวาเลนไทน์แล้วก็อย่าลืมมอบความรักให้แก่กันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว บันเทิง